กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Van play พี่น้อง มื้อนี้บ่วันพามาสาปลา เอื้อยดอกซาบ่แม่น เอื้อยซาบ่แม่นบ่วัน บ่วันกำลังมาแต่เฮ็ดเวียก มือป้าพี่น้องเห็นบ่ อ่า เด้ มาแต่เฮ็ดเวียกนะเฮ็ดงานประจำ ไปลงไปจับปลาเลย ปลาบ่ ใส่ เด้หอย ตัวนี้ปลาซิวตัวนี้
ได้
ซาซา โอ้ เปื่อยกับแม่ซาเมื่อกี้ ไป ปลาบ่ มีโกนสมีบ่ นี่โกนด้วย
นี่บ่
เอาพี่น้องมีปลาดุก เอาเก็บหอย หอยปากกว้าง เห็นบ่ จับจับน้ำมาแล้วเขาจังอันนั้น เหตุการณ์แล้วจะว่าเอามา เขาก็ จับน้ำมันก็ซ้ำมันน้ำมาไหลลงไปหันลาย เขาก็จับทั้งทึ่งผา ต้องเก็บหอยให้ก่อนนี่ ศัตรูพืช กกเขานี่โอ้ย เป็นแห้งมัก งามงามเด้อพี่น้อง นี่มันเป็นไหนานะ เมื่อวันเอินไหนอง ย้อนว่าน้ำมันค้างเนาะตลอด ว่าแต่ฝนตกตัวให้นี่ซุ่มนี่ยังมีน้ำอยู่ให้เราซุ่มเทิงนี่บ่มี มีตัวนี้ก็ย้อนว่าซาจากตัวนี้ขึ้น บัดเลยสิว่านกามือมือหื้อนี่แหละ โอ้โห ปลาคอปลาคอ เปียงลงเลย เห็นบ่แม่ นี่เห็นพี่น้อง
นี่สิเฮาโอ้ย
เห็นบ่
บ่หานสิ
โอ้โห
บ่เป็นลูกนะ
ฮะ
เป็นตัวบัวคุณอื้อเอาไป
เห็นเขาเปียงลงเลย เห็นพี่น้องปลาใหญ่ ปลาคอปลาคอเห็นบ่ นี่ปลาคอใหญ่ฮ่า เปียงน้ำลงก่อน ขวดขวดน้ำขวดห้องเฮ็ดให้น้ำมันลงหั่น ลงไปบ่อนเอื่อยแล้วซะ เอาซาซา ซาไปเลย
ถ้าจะหนามตัว
น้องเคยเว้าบ่ ว่าน้อง อยากมีชีวิตติดหรูอยู่แพง ผู้ใดน้อมาเปลี่ยนแปลง
ยังไงยังไง ก็จะช่วย
โอ้ขาตั้งกล้องก็หัก เพราะเอามาตั้งกันเด้พี่น้อง อันนี้มัน มันหักในล้านลิ้น
แก่ก็จักเนาะ
เออตอนน้ำลายคืออยู่นี่อย่ามันเข้าซุ่มนี่อย่ามันเข้าไปหลีนี่พี่น้อง ขาตั้งกล้องหัก ได้ใส่มือถือเอาบัดนี้โอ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 ้ ไปลงไปลงไป ลงไปเออลงไป จับเอาปลาคอใหญ่
มาเลย
จับ เรียบร้อย <coughs> ซานะ
เนี่ยปดูเนี่ยลงลายตูนที่อยู่เสด็จ
กะหรี่แถวนี่แหละนี่พี่แม่มันยัดข้าวโก้นี่เห็นบ่พี่น้องปลาดุก นี่ตัวนี้ปลาดุก
ก็อยู่ก่อนแต่ได้เอ๊ะแม่
อยู่ก้นก็มีตัวหนึ่งเห็นป่ะ
โดยอาบน้ำทาเด้อ เนี่ย
เห็นบ่พี่น้องปลาดุก
เออเออเออลูกเออ
มันเข้าก้นก้นใหม่ เอาชีวิตลงไปให้เลย
ยึดวัดเอียง ฟ้าหลบ
มาป่านซ่ามา นี่ป่านว่างนี่แล้วก็ซ่า
คุณละอยู่ก่อนตัดเขาลีลักลีลัก
มา เอา มาวิดออก เออ
ง่ายอยู่กับพ่อถึง ทำก็
สาไปสาไป อย่าอู้เพราะเราไม่ใช่คนเหนือ นี่ไงปลาดุกเห็นบ่จับแม่
ไหน
นี่ปลาดุก ฮะบ่เห็นเลย เดี๋ยวมัน
พี่พี่
นี่กระปูนี่โอ้ตำบักตอง แม่
ปลาโค
เห็นปลาคอพอประจับเอา
โอ้ย
หอย ซาซา เห็นบ่
มันดูนะ มันจะสิ
นี่พี่น้องปลาคอเอง ซาไปซาไป ปลายังตัวนี้ โอ้ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เอาไปนี่กุ้ง โอ้เปื่อนเปื่อนเปื่อน
จับเด้อ ไปพิซซ่ากัน
นั่นละ
ฮะ ปลาดุกปลาดุก
เนี่ยนะ นี่นี่
ยุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิซซ่ากัน
นี่
วิ่งตักอยู่ดิ
เห็นบ่พี่น้อง คอยได้อีเมก็ดิ เออเออโอ้กระปูตื่นจนเบิด เมื่อวันยะค่ะยะค่ะ
ทำดินซื้อ
เดี๋ยว ปลาดุกพี่น้อง โอ้โห เออปลาคอนะ โอ้ยหยาก็จับมือเดียว น่าเรียบร้อย ฮันเตอร์เก่าได้นี่พี่น้อง ตามคลองซอยนี่บ่ได้ย่างได้ตะกี้ โอ้ยเออ ตะกี้เขาจกอันนี้หูนี่แม่นอตามคลองเนาะ ง่าย นี่เห็นป่ะ อ้าวอ้าวอ้าว เจ้าลงมาบ่นี่แม่
มันน่ะมีมัน คุณเด้มันลงมาถึงว่าในไรนี่ว่า
เหลือสวิงมาน่ะเอ้ย
โอ้ตาย คือบ่ได้ สวิงเก่าแล้วบ่ได้เก็บป่า
มันก็เก็บ ดุกดุกดุกตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ นี่เราพี่น้อง
อ๋อ
บ้าเปื่อนเบิดขอ มูสิตับนี่ โอ้โอ้โอ้ยเต็มเบิด มา ปลาดุกอีกแล้ว เอา <coughs> กระปูแม่ฮะไม่เคี้ยวเนี่ย เจ้า
อืม อืมป่า
กึ่งค้อนใหม่พี่น้อง
ไม่ก็พอแต่ตะปูพี่น้อง
กระปู
ปลาดุก เดี๋ยวกะจับ
ใส่ปลาดุก
อันนี้ นี่ ในโคนหันยังบ่
เดี๋ยวดีพี่น้องปลาดุก
ในโคนจัง
โอ้ย เอาเพิ่นออกไป
เพราะว่าอันใด
อืม อืม
ในค้อนบ่ได้สักเดียวมันบ่ออกมาดิเอาใหม่ทำเอาในหันก็มี
เรียบร้อย
มันเขาบอกก็นั่นนั่น
โอ้ บาดนี้ขั้นตอนแย่ปลา นี่ออกมาแล้วตัวหนึ่ง ตัวสองจะออกมามั้ตัวสองจะออกมาไหม โอ้ย ให้หมุนป่าเนี่ย เอานะเอาผม เอา ไปเลย ให้หมุนเข้าไปเลย มาพลิกกลับ ออกตัวเดียว เสด็จบดีพี่น้องเอ้ยตัวนี้
มันมันเบื่อ
มันเขาไหนเลย ไผ่ กับไผ่ บ่แม่นหรอกไผ่เขาไป
เดี๋ยว
เอา
เป็นเอเวน
ฮะ
เป็นเป็น
ไปไปเบิ่ง ปลาดุกใหญ่
จะมาเอาแห
ใส่ ฮะ โอ้ อืม ห่วยห่วย มึงเอามึงกับกู หมุนไป
นี่
เอาแล้ว ห่วย
ไม่หาคือแบบ
สมัสิไหวเถอะ แม่นบ่ฮะ
เออ
หึคนละโตกัน
เห็นเขาโตบ่
นี่จับหยาจับปลาตัวเดียวหนึ่งนาที นี่ตัวนี้ ตัวหน่อย จะซาบวกตัวนี้พี่น้อง ซาบวกตัวนี้แล้วก็เบิด ไป เอากันนั่ง นั่งเบิ่ง ไปคนหน่อย ภาษา เห็นปะ บุกเลย
นี่ได้แล้ว นี่
ครับ นั่งเป็นกำลังใจ
อืม
ใช้ หอย หอย
ก็วางที่ว่า
เสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง เก็บแล้วเรียบร้อย เบิ่งเอ้ยอาปานเพิ่นเบิ่ง มัน ได้ปลาจากตัวใส่กล่องลังเอ ถ้าค่ายก็โอ้ ระดับแสนบ่รูดพี่น้องสะพอแต่ปลาหั่นกะ แต่เฮาปลาไว้กิน แล้วแรงเติบอยู่ ให้ได้พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่วันก็สิได้จบ คลิปลงเพียงส่ำนี้แล้วเพราะวันนี้มันก็ค่ำแล้ว เบิ่ง มันก็หกเกือบหกโมงครึ่งแล้วพี่น้อง มีแต่ว่าบ่วันก็ขอฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของบ่วันเนาะอ่าแล้วพบกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย